คนรวยจริงไม่อธิบายตัวเองให้ใครฟัง คนที่ยังไม่มีอะไร มักถูกบังคับให้ต้องอธิบายชีวิตตัวเองเสมอ อธิบายว่าทำไมยังไม่สำเร็จ อธิบายว่ากำลังพยายาม อธิบายว่ามันยังไม่ถึงเวลา อธิบายว่าฉันไม่ได้ล้มเหลว แค่ยังไปไม่ถึง เพราะสังคมไม่ให้คุณค่ากับคนที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ และยิ่งคุณอธิบายมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งถูกกดต่ำลงไปเรื่อยๆ โดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว คนจำนวนมากไม่ได้พูดมากเพราะอยากอวด แต่พูดมากเพราะกลัวถูกดูถูก กลัวคนคิดว่าไม่เก่ง กลัวคนมองว่าล้มเหลว กลัวคนสรุปชีวิตเราจากช่วงเวลาสั้นๆ การอธิบายจึงกลายเป็นเกราะป้องกันศักดิ์ศรีของคนที่ยังไม่มีอำนาจ แต่คนรวยจริง คนที่มีอำนาจจริง คนที่ยืนได้ด้วยตัวเองจริง เขาไม่อธิบายอะไรเลย ไม่ใช่เพราะหยิ่ง ไม่ใช่เพราะดูถูกใคร แต่เพราะเขารู้ว่าคนที่ไม่เชื่อคุณตั้งแต่แรก ต่อให้อธิบายทั้งชีวิต เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี คนรวยจริงเคยผ่านจุดเดียวกับคุณ เคยถูกมองข้าม เคยถูกหัวเราะ เคยถูกดูถูกว่าคิดสูงเกินตัว แต่สิ่งที่เขาเรียนรู้เร็วมากคือ การอธิบายไม่ได้ทำให้ใครเคารพคุณ มีแค่ผลลัพธ์เท่านั้นที่ทำได้ ช่วงที่เขายังไม่มีอะไร เขาเงียบ ไม่เงียบเพราะยอมแพ้ แต่เงียบเพราะกำลังสะสมพลัง เงียบเพื่อไม่ต้องเถียง เงียบเพื่อไม่ต้องพิสูจน์ เงียบเพื่อไม่ต้องเสียพลังไปกับคนที่ไม่ได้ร่วมเส้นทางเดียวกัน คนที่เคยถูกกดจะเข้าใจความจริงข้อนี้ดีที่สุด คุณจะรู้ว่าการอธิบายให้คนที่ไม่เคยช่วยคุณ มันเจ็บแค่ไหน คุณจะรู้ว่าการพยายามให้ทุกคนเข้าใจ มันเหนื่อยแค่ไหน แล้ววันหนึ่ง คุณจะเริ่มถามตัวเองว่า ฉันต้องอธิบายชีวิตให้คนเหล่านี้ทำไม คนรวยจริงไม่อธิบายตัวเอง เพราะเขาไม่ขออนุญาตใครใช้ชีวิต เขาไม่ขอความเข้าใจจากคนที่ไม่เคยเข้าใจเขาในวันที่ลำบาก เขาไม่เสียเวลาพิสูจน์คุณค่าให้กับคนที่ไม่เคยเห็นค่า ความเงียบของเขาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการตัดการเข้าถึง ตัดสิทธิการวิจารณ์ ตัดสิทธิการดูถูก ตัดสิทธิการตัดสิน ออกจากชีวิตตัวเอง คนที่ยังต้องอธิบาย มักยังอยู่ในพื้นที่ที่คนอื่นมีอำนาจเหนือเขา แต่วันที่คุณไม่อธิบายอีกต่อไป ไม่เถียง ไม่ชี้แจง ไม่แก้ตัว นั่นคือวันที่คุณเริ่มย้ายตัวเองออกจากสนามนั้น คุณไม่จำเป็นต้องชนะด้วยคำพูด คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะใครด้วยเหตุผล คุณชนะด้วยการไม่ต้องพูดอะไรเลย คนที่เคยดูถูกคุณ จะเริ่มเงียบในวันที่คุณไม่อธิบาย ไม่ใช่เพราะเขาเข้าใจ แต่เพราะเขาเริ่มไม่กล้าถาม และนั่นคือสัญญาณว่าอำนาจกำลังเปลี่ยนมือ จำไว้อย่างหนึ่ง คนที่ไปได้ไกลจริง ไม่เสียเวลาบอกใครว่าเขากำลังไปไหน เขาแค่ไปและปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทนทุกอย่าง ถ้าคลิปนี้พูดแทนความรู้สึกบางอย่างในใจคุณได้ แปลว่าคุณไม่อ่อนแอ คุณแค่เคยอยู่ต่ำและกำลังเรียนรู้วิธียืนให้สูงขึ้น โดยไม่ต้องอธิบาย อย่าลืมกดติดตาม Mindset Hacker ไว้ค่ะ ที่นี่ไม่สอนให้คุณพูดเก่ง แต่สอนให้คุณไม่ต้องพูดอีกต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ